เฮ้ย โถ่เว้ย ไอ้เวนเอ้ย เฮ้ย รถบัลเลอร์บัลลาจะขับยังไงให้ข้าวโพดเกลื่อนถนนวะ
โทษทีนะพอดีเชือกมันขาดอ่ะข้าวโพดก็เลยร่วงลงมา
ก็รีบเก็บให้มันเร็วๆหน่อยสิฉันต้องรีบไปส่งผู้โดยสารนะแล้วต้องรีบกลับไปรับผู้โดยสารอีกรอบนึงเสียเวลาทำมาหากินจริงๆเลยเว้ย
ก็รีบเก็บอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอ ฮะถ้าอยากให้เร็วมากเนี่ยก็มาช่วยกันเก็บเลยมาสินะ
หมัน
มาผลักฉันทำไมวะ
เฮ้ยทำคนอื่นก็เดือดร้อนเนี่ยนะยังมีหน้ามาขึ้นเสียงอีกเหรอวะ ฮะไอ้เวนเอ้ยเป็นดิบบ้าเฮ้ย
พี่ทิวไม่ต้อง เรื่องเนี้ยไม่ต้องถึงมือพี่ทิวหรอกเดี๋ยวมันจัดการเอง
เฮ้ย
ใจเย็นๆก่อนดีกว่าไอ้หนู อย่ามีเรื่องกันเลยดีกว่า
นายไม่เห็นเหรอว่ามันมาผลักฉันก่อนอ่ะฮะเห็นว่าฉันเป็นเด็กแล้วคิดจะรังแกไงก็ได้อย่างนั้นเหรอเฮ้ยลงมาสิหนีไปทำไมอ่ะเก่งจริงก็ลงมาดิลงมาลงมา
เน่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  ไม่เอานะ
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บนะปล่อยไม่ปล่อยใช่ไหม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะปล่อย
นี่หมวกคุณ ตอนแรกผมคิดว่าคุณเป็นเด็กผู้ชาย ถ้าผมทำอะไรล่วงเกิน ผมขอโทษด้วยนะ
รู้จักขอโทษอ่ะค่อยน่าให้อภัยหน่อย
จากใครบางคนที่เธอไม่ต้องสนใจ จากความห่วงใยที่มีให้เธอเท่านั้น ไม่ต้องรู้ที่